มานะกุลฟาร์ม เป็นแหล่งเรียนรู้ดอกเข้าพรรษาของอำเภอวังม่วง ในแปลงแห่งนี้ยังใช้สารชีวพันธุ์ เช่นไตรโคเดอร์มาในการปลูกและกำจัดเชื้อราในดินอีกด้วยนะครับ